ชีวิตสมรูสวัสดีครับ และตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ร้านอาหารบ่อกุ้งลุงสุบรรณ์ครัวมาลีนะครับ ตอนนี้ได้อาหารครบแล้วนะครับ มีไม่เยอะครับ มี ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ กุ้งเผา กุ้งอบวุ้นเส้น และนี่ครับซูมมาใกล้ๆเลยครับ มันคือปลาเส้นครับ ปลาเส้นก็คือเขาใช้ปลาทับทิมทำนะครับ ชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับพวกผักแครอทถั่วฝักยาว อะไรเนี่ยเห็ดนางฟ้าครับ แล้วก็จะจิ้มกินกับบ๊วยเจี่ยนะครับ นี่ให้เห็นหัวปลา เดี๋ยวจะลองอันนี้ก่อนนะครับ นี่เนื้อปลา นี่น่ากินไหมครับ ไปจิ้มบ๊วยเจี่ยไป อร่อย แล้วก็แก้เลี่ยนด้วย ถั่ว นี่ครับกุ้งอบวุ้นเส้น เมื่อกี้ราด อะไรอะซอสโซยุซอสหรือเปล่าไปแล้ว ชิมก่อน ร้อน มีขอเห็ด เห็ดหอมเห็ดหอม อร่อย ขอชิมน้ำซุป <coughs> ต้มยำกุ้งนะครับ จะได้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาเทิงนะครับ มาบ่อกุ้งลุงสุบรรณ์ครับ ครัวมาลีนะครับ โอเคครับ